35 เดนตายกลุ่มโจรผู้ยิ่งใหญ่ ในขุนช้างขุนแผน คลิปนี้ มาจาก35เดนตายกลุ่มโจรผู้ยิ่งใหญ่ในขุนช้างขุนแผนของอาจารย์สุจิตวงศ์เทศนะครับท่านได้เขียนไว้ ในนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมเมื่อเดือนพฤษภาคม 2540 ที่เรียกว่าโจรผู้ยิ่งใหญ่ เพราะเมื่อพายแก้วและขุนแผนจะต้องตีเมืองเชียงใหม่ไม่ต้องเกณฑ์ไพร่พลไปรบแต่ใช้เพียงโจร35 คนนี้เท่านั้น พวกเขาเป็นใคร อาจารย์สุจิตวงศ์เทศท่านได้เสนอไว้ดังนี้นะครับ อาจารย์ท่านบอกว่าโจร เป็นคำชั้นสูงของคนเมือง เท่านั้นสมัยก่อนเด็กบ้านนอกอย่าง ท่านอาจารย์เนี่ยท่านรู้แต่คำว่า พวกขโมย พวกปล้น หนักขึ้นไปอีกก็พวกเสือ บ้างมีก็เรียกปนกันหมดแต่ไม่รู้จักคำว่าโจร เพิ่งรู้คำนี้เมื่อเข้ามาเรียนที่กรุงเทพท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ในวรรณคดีมีโจรหลายพวกเช่น โจรเรื่องจันทโคลบแต่โจรที่ดุร้ายและมีอารมณ์ขันเห็นจะเป็นไม่มีใครเกินนายจันสอนนะครับที่ปล้นฆ่าขุนศรีวิชัย พ่อของขุนช้างในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน นายจันสอนนี่แกเป็นโจรนะครับอยู่บ้านโป่งแดง ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เพราะชื่อโป่งแดงมี ไปหมายถึงแหล่งดินโป่งที่ออกสีแดงนะครับ น่าจะอยู่ป่าดงละแวกสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่เมืองสุพรรณขึ้นไปถึงเมืองกำแพงเพชร เพราะกรเสภาบอกว่า เที่ยวตีเรือเหนือใต้ ได้พอแรง คบพวกเมืองกำแพงไว้พร้อมกันนะครับ คราวหนึ่งปล้นบ้านพ่อขุนช้าง เศรษฐีเมืองสุพรรณนะครับ วันหนึ่ง นายจันสอน บอกพรรคพวกว่าต้องไปปล้นเศรษฐีเมืองสุพรรณ ก่อนปล้นนายจันสอนก็ทำพิธีโจร คือตั้งศาลเพียงตา เอาวัตถุมงคลออกมาทำพิธีปลุกเสกโอมอ่านองค์การชุมนุมเทวดาสารพัด เพื่อขอความสำเร็จ ว่าดังนี้นะครับ ครั้นมาถึง ชายไพรใกล้สุพรรณ ปงช้างรวมกันอยู่ในป่า นายจันสองปลูกศาลขึ้นเพียงตา เอาผ้าขาวลาดดาดเพดาน ต่างคนเอาประเจียดแลมงคล หอกดาบของตนขึ้นบนศาล เหล้าขาวบัดปรีปรีการ หวานข้าวทูบเทียนสว่างตา ทั้งกระเจะจุนจันน้ำมันหอม พวกขโมยห้อมล้อมอยู่เบื้องหน้า นายจันสอนตั้งน้ำหมูขึ้นวันทา ชุมนุมเทวดาทั้งแปดทิศ เมฆมืดหมอกคุมดินดานโอมอ่านอาภักซึ่งสุราเสกแล้วให้กินคนละที ใจวับหูฉี่เนื้อหนังหนา ฤทธิ์เหล้าเล่นขยับจับสายตา ต่างตกแต่งกายาไว้ครบตัว เอาผ้าอาวุธประจำตน ผ้าประเจียดมงคลเอาคาดหัว ล้วนยักษ์ รังจังก้าดูน่ากลัวจันสอนไม่ชั่วนำหน้ามา น่าประหลาดนะครับที่เทวดาก็ประทานความสำเร็จให้โจร หรือพวกนี้คิดไปเองเพราะความเมาก็ไม่รู้แน่นะครับ ไอเสืออาวาภาษาสัญลักษณ์ของโจรนะครับ เมื่อถึงบ้านขุนช้างเมืองสุพรรณนายจันสอนสั่งลุย เอาขวานผ่าพังประตูบ้านรั้วใหญ่ เมื่อเข้าไปในบริเวณบ้านได้แล้วก็บุกขึ้นเรือนพร้อมทั้งโห่ร้องตามขนบว่า ไอเสืออาวานะครับมีกรบทเสภาเนี่ยว่า ไอ้ขโมยเดินแซงทั้งสองข้าง เร่งทนายขับช้างเร็วๆว่า ถึงบ้านรั้วใกล้ใหญ่มิช้า เอาขวาน หมูจู้ผ่าประตูตึง ขาดยับทับพังดังเสียงโครม หูเร่าเข้าโทมตีเรือนพึง ไอเสือเอาวาป่าปืนปึง อึงขนึงชาวบ้านสถานกลัว ทำไม ก่อนจะขึ้นป้นต้องร้องตะโกนว่า ไอ้เสืออาวา เรื่องนี้น่าสนใจแต่ตอนนี้อาจารย์สุจิตท่านบอกว่าอธิบายไม่ได้เพราะไม่รู้จริงๆ ใครรู้ ช่วยบอกด้วยท่านบอกว่าอย่างนั้น ฆ่าไม่ได้เอาไม้เสียบตูด ขุนศรีวิชัยไม่ใช่เศรษฐีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเศรษฐีมียศศักดิ์ทหารด้วย มีกรเสภา ตอนต้นเรื่องว่า มาข้าจะกล่าวบทไป ถึงขุนศรีวิชัยคนขยัน เป็นนายกลุ่มช้างกองนอกนั้น บ้านอยู่สุพรรณภารา เป็นเศรษฐีมีทรัพย์นับร้อย บ่าวไพ่ใหญ่น้อยก็นักหนา ได้นางเทพทองเป็นภรรยา อยู่ท่าสิบเบี้ยเมืองสุพรรณ ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโจรปล้นบ้านขุนศรีวิชัยก็หลบไปด้วยความว่องไวแล้วเกณฑ์คนมาหวังจะดักจับโจรให้ได้ จนถึงค่ำโรมรันพันตูกันพวกโจรล้อมฆ่าขุนศรีวิชัยแต่แทงฟันไม่เข้า เอาปืนยิงก็ไม่ละคายเพราะขุนศรีวิชัยมีวิชาหนังเหนียว พวกโจรเกือบหมดท่าแต่คิดขึ้นมาได้ว่า พวกมีคาถาอาคมอาบว่าน ยาสารพัดจนหนังเหนียวมีวิธีเดียวที่จะฆ่าได้ก็คือเอาไม้เสียบตูด ก่อนเสภาบรรยายไว้ว่า ชาวบ้านล้มตายลงกายกอง บางเจ็บปวด เลือดนองร้องเว้ยวาขุนศรีวิชัยไล่ฝันฝ่า พบจันสอนวิ่งล่า เข้ารบกัน ถือหอกกลอกกับทั้งสองข้าง ยกเท้าก้าวย่างดังกังหัน ท่วงทีหนีไล่พลวันรบลุกบุกบันประจำบาน พวกไอ้ขโมยพร้อมล้อมจับตัว เอาดาบสับหัว หาเข้าไม่ ผูกคอแทงผึ่งตึงตึงไป ดังว่าแทนขอไม้ไม่เข้ามัน เอาดาบฟันผ่าลงบนบ่าฉับ ยืนยับหักร่นไปจนกัน ขโมยว่าไอ้นี้มันดีครัน หอกดาบหักสะบั้นยับยืนไป จึงมัดตีนคุดคูดังหมูปิ้ง ทั้งแทงทั้งยิงหาเข้าไม่ ไอ้ขโมยอิดหนาละอาใจ นี่จะทำอย่างไรพอได้คิด จึงเอาล้าวตามรูทวารไป ขุนศรีวิชัยก็ดับจิต ตายอยู่กลางป่าหลับตามิด ไอ้ขโมยทำฤทธิ์ยิงปืนไฟ ครับ35 เดนตายผู้ร้ายอุจกันที่ไปทับกับขุนแผนในเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผน นายจันสอนไม่ใช่โจรผู้ร้ายคนเดียวนะครับแต่มีพรรคพวกอีกอย่างน้อย34คนนะครับรวมเป็น35เดนตายนะครับเรื่องมีอยู่ว่าพายงามเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของขุนแผนที่เกิดจากนางวันทอง เมื่อพายงามโตเป็นหนุ่มมีวิชาอาคมและมีฝีมือรบ ก็ได้อาสายกทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่ แต่ขอเบิกตัวพ่อที่ติดคุก ไปในกองทัพด้วย พระพันวษาทรงอนุญาต เมื่อเบิกตัวออกจากคุกมาเข้าเฝ้าพระพันวษาตรัสถามขุนแผนว่า มึงจะเอาผู้คนสักกี่หมื่น ให้เร่งกะวันคืนอย่ารำเรื่อง จะเอาไพ่ในกรุงหรือหัวเมืองหัวต่างช้างเครื่องให้หมายไป ขุนแผนกราบทูลว่า กะหม่อมฉันพ่อลูกขออาสา ตีเชียงใหม่มาทูลถวายมีต้องให้ไพ่ยากไปมากมายคันกะเกณฑ์วุ่นวายจะช้าการ ขอพระราชทานแต่ไพ่ราบ พอหามหาเสบียงเลี้ยงอาหาร อันพวกพลจะประจนประจันบาน ขอประทานคุณโทษที่ในคุก มี35คนล้วนทนคง ยืนยงสามารถอาจอุก ได้ร่ำเรียนรู้ครบเชิมรบรุก เห็นมีทุกความรู้คู่ต่างกัน ครับ พระวรรณษาทรงฟังขุนแผนพูดจุดเห็นขบขัน แต่ก็ตรัสสั่งพระยายมราชไปเบิกนักโทษออกจากคุกตามที่ขุนแผนต้องการ ว่าพระยา ยมว่าอย่างไรอย่าได้ช้าไปโทษทั้ง35ให้แก่มัน คนโทษ35เดนตายนั้นนะมีใครบ้าง ก่อนเสภาบรรยายคุณภาพไว้ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าไอ้พุกอยู่ลูกแก เมียชื่ออีแตพระเจ้าข้า โทษปล้นให้รำระบำป่า ให้อีมารำรื้อไปมือเดียว ถัดไปไอ้มีบ้านยี่ล้น เมียชื่ออีพ้นป้นตาเขียว แทงถูกอีช่างกำลังเยี่ยว ปากเบี้ยว ล้มหงายน้ำลายฟด ถัดไปไอ้ปานบ้านสีหน เมียชื่ออีสนปนบางปรากฏ ผูกคอตายจ่ายกับยายรถเอาไฟจุดจุดขนลนทั่วไป ถัดนั้นไอ้จันสามพันตึง เมียชื่ออีอึงบ้านเมืองใหม่ พวกปล้นขุนศรีวิชัย เอาไม้เสียบก้นแกจนตาย ถัดมาข้าชื่อไอ้คงเครา เมียชื่ออีเต่าบ้านน้องวาย ปล้น บ้านบางภาษีเมื่อปีกาย ได้ทรัพย์จับควายปลูกต่างมา ต่อมาข้านี้ไอ้สีอาจ เมียชื่อ อีกงลาดพระเจ้าข้า คบไทยไล่ปล้นบ้านละวาแล้วเข็นฆ่าตาปานบ้านตาลเอ็น ถัดไปไอ้ทองอยู่ช่องขวาก หัวอีมากฆ่าลาวชื่อเท้าเซน ขึ้นย่องเบาเอาบาท ผ้าพาดนีนทุบตาเถนแล้วช้ำปั้มหลวงสี ที่นั่งถัดไปไอ้ช้างดำ อยู่บ้านถ้ำย่องเบาเจ้าภาษีเก็บเงินทองข้าวของบรรดามีของดีๆไม่น้อยทั้งพลอยเพชร ถัดมาไอ้บัวหัวกะโหลก โทษป้นชีโคกที่ปากเกร็ด แล้วตี ไอ้ดูกจมูก เพชร ฟันตาสายขายเบ็ดบ้านตึกแดง ถัดมาข้าชื่อไอ้แตงโม เมียชื่ออีโต้บ้านชุมแสงป้นชีดัก ขนุนขุนผลแรงฆ่าขุนทิพแสงเจ้าทรัพย์ตาย ไอ้อินเสือเหลืองเมืองใจนาด เมียชื่ออีปาดบ้านขนายเที่ยวปุ้นฆ่าคนสักร้อยปลายลักควายแทงกินสิ้นเป็นเบื่อ ไอ้มอนมือด่างบางฉลูก มีชื่ออีกูกเป็น ชาวเหนือ ลักล้วนทักถี่ทั้งตีเรือพกสากกระเบือไล่เก็บปลบ ถัดไปไอ้ทองอยู่น้องฟูก เมียชื่ออีดูกลูกตาจบ กลางวันปิดเรือนเหมือนจะมบ แต่พอพบคนเดียวเที่ยวย่องเบา ไอ้มากสากเหล็กบ้งเจ๊กกือ เมียมันตาปือชื่ออีเซา ถัดไปไอ้กุ้งคุ้งตะเภา ฟันผัวแย่งอีเมาเอาเป็นเมีย ไอ้สงผัวอีคงอยู่ กงคอนตีชิงผ้าผ่อนข้ามอนเสีย ถัดไปไอ้กลางอยู่บางเฮีย หาเมียมีได้ไล่ตีเรือ ไอ้กิ้ง ผัวอีหลักดักขนน ลักควาย คนคนป้นเรือเนื้อไอ้เผาผัวอีพานบ้านนาเกลือเอายาเบื่อหลงโซดึกเก็บตึกเตียน ไอ้จั่วผัวอีปางบ้านน้ำชนขึ้นย่องเบาหมื่นทนค้นเอาเลี่ยน ไอ้แมวผัวอีมาอยู่ท่าเกวียน เข้าบ้าน พิษเพียนป้นปลอมริบ พิจารณาเป็น สัตว์ซัดทอดฟ้องเก็บเอาข้าวของนางทองกระมิบ ถัดไปไอ้มันผัวอีจันทิพย์ อยู่น้ำดิบป้นตีหลวงชีเผา หาได้แทงแกไม่ดังให้การ นครบาลสอบแก้เป็นแพ้เก่า ไอ้จันผัวอีจานบ้านกับเราโทษป้นจีนเก้าเผาโรงเจ๊ก ยิงปืนถึงปังประดังหู แล้วเอา สันพระโต้ต่อยหัวเด็ก ถัดมานั้นไอ้สานกเล็ก อยู่คุ้งถลุงเหล็กผัวอีดี สกัดตีโคต่างทางโคราช แทงไอ้ชั่วผัวอีปาดล้มกิ่งขี้ ไอ้มากหนวดตัว ผัวอีขวดอยู่บางพี ทูดตีดื่มบางเอากลางวัน ไอ้เกือกระดูกดำผัว อีคำด่าง โทษสะดมกลมช้างกับหมอมัน ปนละวาป่าดงคงกระพัน หาม กะหำคอยไข่ดันเป็นทองแดง สิริคนโทษซึ่งโปรดมา ครบ35ล้วนกล้าแข็ง อยู่ยุงคงกระพันทั้งฟันแทงเรี่ยวแรงทรหดอดทน ทำกรรมต้องจำมาช้านาน สิ้นกรรมบันดาลจึงให้พ้น หายงามทูลขอพ่อออกพ้น จึงปล่อยโปรดโทษคนทั้งนี้มา ครับ1 ใน 35เดนตายก็คือนายจันสอน บทเสมา คนโทษ35คนคือ35เดนตายที่ไปทับกับขุนแผนมีคนหนึ่งชื่อไอ้จัน กรเสภาบรรยายว่า สนัดนั้น ไอ้จันซ้ำพันตึง เมียชื่ออีอินบ้านเมืองใหม่ พวกปุ้นขุนศรีวิชัย เอาไม้เสียบแกจนตาย คราวนี้แหละครับนายจันสอนที่เป็นโจรปล้นบ้านคุณศรีวิชัยพ่อของขุนช้าง ลองทบทวนดูแล้วก็จะเห็นว่านายจันสอนต้องโทษติดคุกนานขูอยู่ทีเดียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่ปี อย่างน้อยต้องมากกว่าอายุของพายแก้วลูกชายขุนแผนในตอนอาสาไปตีเมืองเชียงใหม่แน่ๆนะครับ ถ้าขุนแผนไม่ขอเบิกตัวไปตีเมืองเชียงใหม่สงสัยตายในคุกนะครับ เมื่อตีเมืองเชียงใหม่ได้พวก35เดนตายก็พ้นโทษ แถมได้รับพระราชทานพระกรุณาหลายอย่างด้วยกัน จนกลายเป็นกลุ่มโจรผู้ยิ่งใหญ่ ได้ความดีความชอบมีสิทธิพิเศษ ตาภูมิคุ้มห้าม ดังบทเสภาบรรยายว่า แล้วตัดสั่งพลันทันใด ยังพวกไพร่ไปทับ35ทั้งไอ้พวกหาผามตามโยธา เอาเงินตาพาให้เป็นรางวัล แล้วให้ยกราชการงานเมือง ปลดเปลื้องหน้าที่ทุกสิ่งสรร สังกัดไว้ในอารมาสนั้น ต่อมีทัพคับขันจึงเรียกใช้ ให้มันตีตาภูมิคุ้มห้ามขาด ทั้งอากรขนอนตลาดอย่าเก็บได้ ทำบานจีมีนายหมวดกองไว้ ให้ขึ้นแก่จะหมื่นไว้ สิ้นทั้งนั้น นี่แหละคือ35เดนตาย กลุ่มโจรผู้ยิ่งใหญ่ในขุนช้างขุนแผน